สวัสดีครับผม วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำโปรแกรมสำหรับถอนการติดตั้งนะครับผม ที่มีชื่อว่า Your Uninstaller นะครับโปรแกรมเนี้ยเนี่ยเป็นโปรแกรมสำหรับถอนการติดตั้งนะครับโปรแกรมอื่นๆ ซึ่งเจาะลึกไปถึง Registry เลยนะครับ ถึงไฟล์หลักเลยนะครับ ไฟล์สั่งการนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับผม ก็นะครับฟีเจอร์ด้านซ้ายก็จะมีประมาณนี้นะครับStart Up Manager นะครับ ก็สั่งบูตโปรแกรมตอนเปิดเครื่องนะครับ ว่าให้ตัวไหนทำงานให้ตัวไหนปิดไปนะครับ ประมาณนี้ก็ Disk Cleaner นะครับ ก็อันนี้เป็นชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะ <laughs> เป็นโปรแกรมล้างไฟล์ขยะนะครับสำหรับล้างไฟล์ขยะนะฮะก็โปรแกรมนี้ก็ใช้ง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะทดลองใช้เลยนะครับAudacity นะครับ ผมจะถอนการติดตั้งให้คลิกนะโปรแกรมที่ต้องการถอนนะครับ แล้วก็คลิก uninstall นะครับนะครับตัวนี้เป็นโหมดนะครับที่จะถอนการติดตั้งนะครับโหมดแนะนำก็เป็นโหมด normal นะครับ หรืออยากเอา super mode ก็ได้นะครับผม อันนี้เจาะลึกนิดนึงนะครับ ค่อนข้างจะสะอาดนะครับถอนการติดตั้งให้หมดจดไปเลยทีเดียวนะครับ ผมเลือกเป็น normal นะครับ กด next ครับ Are you sure คุณแน่ใจไหมที่จะถอนการติดตั้งให้ตอบ yes ไปเลยครับนั้นถึงขั้นตอนนี้นะครับให้กด next ไปเลยครับ ก็ลองหาโหลดไปใช้ดูนะครับ เรียบร้อยครับ ถอนการติดตั้งนะครับ อย่างง่ายเลยนะครับผม ก็ไปลองโหลดกันดูนะครับ แต่ผมสอนไอทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับ สอนโหลดแล้วก็ติดตั้ง ก็ลองคลิกเข้าไปดูเลยนะครับผมคลิกตรงบริเวณพื้นที่นี้เลยครับ เพื่อไปยังคลิปวิดีโอที่ผมทำไว้แล้วนะครับผม ก็สำหรับโปรแกรมนี้ก็มีเท่านี้แหละเนาะนะครับผม ก็ฝากกดไลค์นะครับ Subscribe ติดตามผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ